ที่เมื่อกี้คุยกับโยมน้อยคือว่ามีอยู่สองอย่างโยมน้อยบอกว่าก็ปฏิบัติตลอดก็เลยบอกว่ากลับกัน ไม่ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องปฏิบัตินะ โยมน้อยไม่ต้องปฏิบัติแต่ปล่อยให้ร่างกายจิตใจเขาปฏิบัติไป แล้วเราแค่มีหน้าที่คือใช้ลมเป็นฐานและลึกรู้อยู่ว่าตอนเนี้ย กายหายใจอยู่ร่างกายหายใจอยู่ ใจทำงานอยู่คือความคิดทำงาน เนี่ยเขาเรียกว่าการปฏิบัติ แต่อีกอันนึงถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็จะทำลมขึ้นมาเราหายใจเข้าเราหายใจออกใช่ไหมเราเห็นความคิดเนี่ยมีผู้ปฏิบัติ เมื่อไหร่มีผู้ปฏิบัติมันก็ย่อมมีผู้รับผลของการปฏิบัติ แต่เมื่อไหร่ไม่มีผู้ปฏิบัติปล่อยให้ร่างกายจิตใจเขาแสดงออกมาขันธ์ห้าทำงานเต็มที่ ไม่ห้ามความคิดไม่ห้ามอารมณ์แต่เราไม่ไปกับอดีต แล้วเราก็ไม่ไปกับอนาคต แค่เรามีสติระลึกรู้อยู่ปัจจุบัน นั่งก็แค่รู้ว่านั่งไม่ได้บอกว่าเรานั่งนะเมื่อไหร่มีเรานั่งก็มีรับผลประโยชน์ว่ากายมันนั่ง มีความรู้สึกว่ากายมันนั่ง เนี่ยเข้าสู่การปฏิบัติ โดยที่ไม่มีผู้ คือไม่มีผู้รู้เนี่ยแหละ มันรู้ของมันเอง มันจะไม่มีผู้รู้แล้วและไม่มีผู้รับผล จึงบอกว่าหนทางมีอยู่ทางเดินมีอยู่แต่ผู้เดินทางไม่มี มีแค่หนทางกับทางเดินแต่ไม่มีผู้เดินทางต้องไปถึงอะไร เมื่อไหร่ที่ไม่มีผู้เดินทางต้องไปถึงอะไรมันก็จบได้ในขณะปัจจุบัน
อ๋อคำที่ว่า หนทางมีแต่ไม่มีผู้เดินทางนี่คือความหมายตรงนี้เอง
ใช้มรรคอยู่แต่ไม่มีใครไปถึงนะไม่มีใครไปถึงผล
ไม่มีผู้ ไม่มี
แต่ระหว่างที่มรรคอยู่เนี่ยมันเป็นทางเดินอยู่เนี่ยนะผลอยู่ตรงที่เดินน่ะ ผลอยู่ตรงมรรคเนี่ยแหละแต่ไม่มีผู้เดินทางมันหมดผู้อย่างเดียวเอาผู้ออกแค่นั้นเองแค่เอาผู้ออก เอาฉันเป็นคนปฏิบัติออกก็เหมือนถ้าจะพูดคือเอากูออก ทุกอย่างเหลือแค่กิริยาเอาประธานออกไม่ต้องเอาประธาน